อืม
ให้เขาตีหมดทุกไม้ไปเลยดิไหนก็ยืนถ่ายขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวงัดเอง งัดให้ลอยขึ้นมาเลยนะ
เฮ้ยปลาอะไรปลานิลเหรอ
หมอตะกับหมอตะกับ
หมอตะกับ
โอ
หมอบัตเต้อร์เฮ้ยบัตเตอร์เว้ยเฮ้ย
เตอร์
อ่า
เออ
นี่ครับมาแล้วครับหมอบัตเตอร์ไซส์ดันโลครับผมได้มาแล้วนะครับ เอาเร็ว
หมอวัตเตอร์
หมอบัตเตอร์แหละ
เล็กเปล่าดูก่อน
เฮ้ยนินนิน
นั่น อืม
นี่ไงปากกา
เออแค่เนี้ย นี่ที่มาเขาไปเหยื่อไม่แตกปลาแดกเฉยอ่ะ
อืม
เนี่ยเป็นไง
เนี่ยนึกว่าตากลับ
รำปีศาจเด็ดอยู่แล้ว
ตอนเย็นก็ไม่เอาเลยโอ้โห บ่ายเย็นก็ไม่ได้เลยอ่ะ ลงทุนแล้วหายเลยอ่ะ
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับเรากลับมาตกปลาแล้วนะก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แพพี่ดงนะกำลังลากแพ
กำลังล่าแพอยู่
เนี่ย
ครับ
ก็
ก็
วันนี้นะครับเรามากันทีมงานเดิมปีแล้วเลยนะครับนี่ทีมงานเราทั้งหมด
ครับนี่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  นี่ไปเลยครับนี่ครับ
วันนี้มาพักผ่อนนะ
วันนี้พักผ่อน ต้องคิดอะไรมากครับ
ก็ เบสเนี่ยวันนี้ไม่ต่ำกว่าสามสิบมั้งพี่เล็กดูดิ
นี่ครับ ก็สามสิบได้ครับพี่กับผมสองคนก็สิบห้าแล้ว
ได้แล้ว
ครับ
ก็เป้าหมายวันนี้นะช่วงนี้น้ำขึ้นไวนะครับน้ำท่วมหญ้ามาก็ปลาพวกปลาใหญ่เนี่ยก็จะห่างตัวนะครับวันนี้ก็เลยคิดกับพี่เด้งว่าจะมาเน้นปลาหมอบัตเตอร์
ครับ
หมอตะกับ
ปลากาดำ
กาดำกาดำก็จะอาจจะ
ครับ
อาจจะอาจจะมีหรือไม่มีก็ต้องมาลองลุ้นอีกทีเพราะว่าน้ำมันขึ้นไวเมื่อสิบวันที่ผ่านมาพี่เด้งขึ้นเยอะไหมไหนบอก
ครับ ครับ ขึ้น
ขึ้นสองขยักใช่ไหม
ครับคือสองขยักก็เป็นสิบเมตรได้ครับครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุเข้าด้วย
ใช่ไหม เดี๋ยวเข้าเนี่ยเดือนตุลานะครับก็
ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นแล้วกันแล้วว่า
อืม
คลิปนี้นะครับได้ปลาอะไรบ้างนะครับมาติดตามครับผม
อืม
ไต่นกเขาแหลม ก็มาเขาแหลมเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับพี่เทพกับพี่คิงเนี่ยจะทำเมนู ต้นๆเลยคือ
ไข่ลวกครับเพิ่มพลังไว้ก่อน
ฮะเห็นไหมกับขนมปังฟาร์มเฮาส์
ได้เอาดิครับ
นี่ ครับประมาณนี้ครับเมนูเช้าๆนี้
เลยครับพี่ ไม่ได้จัดการเลย
ลองท้องก่อนนะครับประมาณนี้
จัดเลย
ระหว่างรอแพลากเดี๋ยวเราจะผูกเบ็ดไปด้วยนะครับ ก็ จากการที่พี่นกนะแกแนะนำมาว่าปลาช่วงเนี้ยมันเคี่ยวมันระแวงขึ้นนะครับแกบอกว่าแนะนำเบ็ดเนี่ยนะครับ ก็วันนี้เราเอามาสองชุดนะชุดอ่อนกับชุดแข็งชุดอ่อนเนี่ยผมเอาชุดสิบฟุตมานี่ครับ
อืมโอ้ย
ลอกเบอร์สามพันนะเอ็นสิบสองปอนด์นะครับ เวทก็แปดสิบห้าคันตกปลาเกียรติชุดอ่อน พี่นกแกแนะนำว่าชุดอ่อนเนี่ยเบ็ดควรจะเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด เบอร์หนึ่งนะแต่เราก็เตรียมมาแหละแต่ว่าช่วงเนี้ยหญ้ามันเยอะนะครับผมก็เลยแนะนำเป็นเนี่ยครับ เป็นเบอร์สี่กับเบอร์สามนะกามาไม่เรียกนะมีเพราะว่ามันจะแข็งหน่อยนะ
ครับมามาครับคงอิซึมะมีมีห่วง
นะ มีห่วงแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นชุดหน้าเป็นชุดตะกร้อวิ่งนะครับนี่ครับเป็นตัวเดียว
แกไม่ไม่เส้น
ตะกั่วฝังในเลยตะกั่วเนี่ยมันดี มันดีสำหรับก็คือเอ่อเวลามันละลายเนี่ยมันก็จะจมอยู่เลยครับตั้งสายง่ายนะ
ครับ
นี่ตะกร้อวิ่งดีกว่า
ครับตีไกล นะครับ ไม่ไม่เด้ง
ครับแล้วมันไม่เทอะทะด้วย
ใช่ลูกดิ่งลูกดิ่งเรียกว่าอะไรลูกเรียกลูกดิ่ง
ครับ
ส่วนชุดใหญ่เนี่ยวันนี้นะ
การระเวง ก็ถือ
ชุดใหญ่
เราก็นี้มันง่ายนะ
วันนี้ผมใช้เป็นชุด bait casting กันหมดเลยนะครับกับพี่เด้งเอ็นก็ยี่สิบปอนด์
ครับเป็น ครับลอกเบส
นะครับลอกเบอร์หกพันห้า
ครับ
คันสิบฟุต weight ก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบร้อยยี่ประมาณนี้หลักๆนะครับก็เหมือนเดิมเนี่ย ก็วิ่งในสายนะครับ
ตะกั่วของพี่นี่ประมาณสี่สิบกรัมถึงไหม
โอ้โหเราเล่นใหญ่นะพี่เด้งนะเพราะว่า
ครับครับประมาณสี่สิบกรัม
เขาแหลมแล้วรู้อยู่ขึ้นมันแรงนะพี่เด้ง
คลื่นมันแรงครับ
เนาะ ก็ชุดใหญ่เนี่ยสายพี่เนี่ยใช้ใหญ่เลยนะครับนี่ห้าสิบปอนด์แต่ว่าผมจะหามาตัดให้มันเล็กๆนะครับศูนย์จุดประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองแปดเองเห็นไหมห้าสิบปอนด์
ครับ ครับ แปดครับ
เล็กนิดเดียวนะครับ เบรกก็ ไปนกบอกว่าอีกแล้วนะครับปากกาช่วงนี้ปีแล้วผมตกกันในเบ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบกินกระจุยแต่ปีนี้ นี่
เบอร์หก
เบอร์หก จริงไหมพี่เด้งเขาว่า
อืมครับใช่ครับกินปลากินเล็กตอนนี้ปลา ปลาตอนนี้มันเปลี่ยนนิสัยการกินคือไปไปกินเบ็ดค่อนข้างเล็กครับพี่ปลาตัวใหญ่แต่กินเล็กตอนนี้
นะ
ก็คือ มันเปลี่ยน เหมือนระบบมันเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยครับแต่ก่อนคือมันเป็นกิน เออเป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่นะแต่ตอนนี้เบอร์ใหญ่ๆไม่เอาแล้วตอนนี้เป็นเบอร์เล็ก
อืม
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ อุปกรณ์คร่าวๆก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับก็เหยื่อให้เราเตรียมมาวันนี้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม
นี่เลย ครับ
นี่ครับ วันนี้ผมจะเน้นขนมปังปอนนะปั่นมาละเอียดนี่ครับ
ขนมปัง
เพราะว่าช่วงนี้ปลาเล็กพี่นกบอกปลาเล็กเยอะนะครับแล้วก็ให้มันฟุ้งๆหน่อยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง ตามด้วยเหมือนเดิมนะครับ รำปีศาจ นี่
นี่
เราเตรียมกันมาประมาณสองคนก็สามสิบโลบ้างอะ
ครับสามสิบโล
แต่หนักๆเลยนี่ครับเราก็จะใส่อันนี้สี่ห่อ
จัดหนักๆครับ
นี่ครับใส่หนักๆแค่สี่ห่อเลยเดี๋ยวก็ใส่ขนมปังสัก
ครับ
เอาใส่เลยก็ได้ ไหนก็ไหนละ
ใส่เลยใส่เลย
ตัวเกี่ยวเราวันนี้ใช้มันพันปีนะ
ครับ นี่
นี่
มันพันปีโอ้ยเอานี่ดีกว่านี่นี่ของผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้
นี่ครับมันพันปี
นี่ครับ ฝั่งนี้
ครับ
นะครับ อันนี้พันปีจริงๆอันนี้กี่ปีเนี่ยเพ่งบอกท่านผู้ชมไหม
ผมน่าจะเกือบสี่ปีได้แล้วมั้งบันนี้
ดูสีให้ผู้ชมดูให้ผู้ชมดูสีสี่ปีเป็นไง
ครับ ดูสี
ไม่เสียนะ
เนี่ยครับ ไม่เสียเพราะว่าผมใส่รักษาใส่ตู้เย็นไว้ตลอดครับถ้าไม่ได้ตกอะไรเงี้ยครับ ไม่มีเสียไม่มีกลิ่นครับขอให้ปิดให้สนิทปิดให้ดีก็พอ
ใส่แล้วหนึ่งถุงอ่ะ
อ่า
ระหว่างรอสายล่าครับ
อืม
ไม่รู้แกจะพาอะไรไปปล่อยไหนเนี่ย
ครับ
สอง
อืม
เดี๋ยวพื้นๆครับ
อืมเดี๋ยวคือ
ว่าจะใส่หงใส่หัวอะไร
ครับ
แต่หอไม่นอนผมบอกรับประกันว่าหอไม่นอน
เอาอีกไหมเนี่ย
มี
อืม
มาแรกเราจะเน้นฝุ่นๆเนื้อ เนื้อเหนียว
ถ้าน้ำลึกผมว่าเหนียวดีกว่าพี่ถ้าน้ำลึกครับ
เหนียวไหม เอาเหนียวนะเรียกบอกเอาเหนียวนะผู้ชม
ครับผม เอาเหนียวนะครับถ้านะ
เอาเหนียวเราก็ใส่น้ำมันกันหน่อย
ครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างขึ้นเยอะผมว่าเหนียวดีกว่า
ที่นี่นะผมมาตกไปเด้งนะอย่างต่ำเลยมีแปด
ครับ ครับ
แปดเมตร
ครับ
ไม่ไม่เด้ง
น่าจะถึงครับเพราะว่าน้ำห้าถึงแปดเมตรนะมีแน่ครับ
นะ
ครับ
นี่ครับขนมปังก็นี่เลยกะกะเอา
ครับนี่ครับ
ปังปอนปังละเอียดปังสดอะไรเอาง่าย
ครับ
ปกติเห็นท่านผู้ชมจะเห็นผมไล่น้ำสะบัดสะบัดใช่ไหมรอบนี้พี่เด้งสะบัดหรืออะไรเทแม่งเลยไหม
เทเลยเทเพราะว่าถังใหญ่เทเลย
เฮ้ย นี่ชม
อืมอืมเอาแบบนี้เลยเทอย่างนี้เลย
ความจริงเขาเขาไม่ให้ทำอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นไต
ครับ ครับ
พูดถูกไหม
ครับแต่ถังเราใหญ่เราคนได้ไง
มัน เป็นวิธีประสบความที่ผิดนะท่านผู้ชมความจริงแล้วนะอย่าไปทำตามนะ <laughs> แต่อันนี้คือ
อืม
<laughs> ขี้เกียจ
ครับ
นะทีเดียวเสร็จ
ครับ
มาแรกก็จะเหนียวไม่ได้หมดเหนียวหน่อยวะ
ครับ
เหนียวพอไหมเนี่ย
อืม
เหนียวปักเลย ไป
อืม
ประมาณนี้
ครับ
คร่าวๆอ้าวเด็กๆ เอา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 
ต้นอันนี้มันมีหนามอ่ะ
เป็นไงพี่ครั้งแรก
พี่ต้องฟันตัดออกแล้วมั้ง
เออใช่
ครั้งแรกของเราในการทำแพทำแพติ้งแพ
ไม่ลึกไม่ลึก
ไม่ลึกพี่เด้งไม่ลึก
เนี่ยหาไม่ลึก แต่หนามทั้งนั้นเลยอย่าลงไปเลยนะที่ว่าไอ้ย้อนสอนนะพี่ต้น
มัดเลยไหมพี่นกมัดเลยไหมพี่
นู่นนู่นนู่นต้นนั้นน่ะ
พี่คิง
มายาลาบ
ตีปอมป่ะ
เอาดิ
เอ้ยดิ
ต้นนั้นน่ะมายาลาบ
เดี๋ยวเราตัดตกทุนตรงนี้ได้เนี่ย
โอเคเดียว
เผื่อปลาอยู่ในป่า
อืมมันอยู่ในป่าแล้วพี่
เออใช่ตกทุ่นตกทุ่น
อืมเอาเอาเอา
แล้วมันก็ดังดึงพันต้นไม้อ่ะ
ดึงพันต้นไม้พันหนาม ไอ้หนามนี่อย่าได้ลงไปเลยนะครับ
ไม่พูดถึงถ้าเขาดึงแพทับอันนี้ไปได้เนาะ
เอางั้นเลยพี่
เอาเราก็ตีหน้านู้น
นี่สภาพไม้เราตีเข้าตอนี่
ใช่ครับ
บึ้ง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  ประมาณนี้หน้าหมายเรา
อ้าวบ่ายเราแบะบ่ายเราแดดเข้านี่
ใช่ไหม
ใช่เช้าเราแดดเข้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
นอนคือเก่า
รอคันอีกนะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำไม่ได้ ต้องตีไปหลัง
พี่หนุ่มต่อนะ
ประมาณนี้
ข้างหน้าเนี่ยครับ ครับเมื่อตะกี้นี้ เมื่อตะกี้นี้
ดูดูกะกะกะจะเอาโชว์ข้างล่างดูก็ติดหน่อยเดียวเอง
ถ่ายไม่ทันนะตะกี้นี้
ดูหัวตะกับตัวแรกของหมาย
นี่หัวตะกับ
เฮ้ยแต่แม่งกินดิ้นที่ไก่ดี
พี่อันนี้ใช้สองตัวโลถึงไหมพี่พี่น็อต
ได้เลยครับ
ครับเนี่ย
ของตัวไหม
เนี่ยครับนี่แหละครับ
ดูฝ่ามือเลย
นี่ครับโอ้ยเกี่ยวนิดเดียวเองติด
ใกล้เคียง
ของแท้
ครับ
ครับใกล้เคียง
ของแท้
ครับ
อันนี้แต่เขาเกี่ยวแมงเขาดิ้งมาให้
ครับ
เต็มเต็ม คันงงเลยคันงงเลย
ครับ
เต็มปากครับมันหมู
เป็นใครเนี่ยเป็นใครเนี่ย
เบ็ดของโปรเทพครับโปรเทพ
โปรเทพโปรเทพ บอกเลยเข้าไปถึง
เป็นยังไงทีนี้
งานงอกเลยเรื่องยกข้าม
ฮะ
ยกข้ามพี่พี่พี่ช่วยเคลียร์หน่อยพี่
พี่ช่วยเคลียร์หน่อยได้ไหม
ยกข้ามยกข้ามข้ามข้ามเดี๋ยวมันเข้าปากนี่
คำไหนบ้างวะเนี่ย
นี่
ยกยกเด้งถ่ายรูปมาสองสองคันนั้นเลย
เร็ว สองคนเลยสองคนเลย
เบสเบสด้วยเบสด้วยเบสสองคันเลย
เร็วอีกคนนึงคนนึงนี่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 คนนึงไปเร็ว นี่คนนี้คนนี้ข้ามก่อน เออนี่
ฮะ นี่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  ข้ามนี้มา
เราก็จะไปช่วยแต่ก็ตีนอนอีก
นี่มาเนี่ยพี่น็อต
เร็วเร็วเร็ว
อืม
ตาข้ายังไม่ยังไม่ข้ามนี่คนนี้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 
มาซ้ายเลย
คนนี้คนนี้เนี่ยเดี๋ยวข้ามเดี๋ยวข้ามนะ
อ๋อมานี่แล้วมานี่แล้ว เฮ้ยคันนี้ด้วยมานี่
เดี๋ยวป่ะ
ไม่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 โดน
ไม่มันอยู่ข้างนอก
การเนี่ยอย่างนี้
เองไม่ถ่ายคนเยอะโอ้ยไม่ถ่ายน้ำยังไม่ขึ้นเลย
โดนด้วย
โดนโดนโดนอ่ะยกข้ามยกข้ามยกข้าม
ข้ามมาด้วย อ่าเบ็ดตัวนิดเดียว
สาเหตุที่เล่นเบาๆนะครับเพราะว่า ปั๊มไม่ได้นะเนื่องจาก เบ็ดเบอร์
สายนิดเดียว
ศูนย์จุดสาม สาย สิบสอง ปอนด์นะครับ
เอาสายอะไรตั้ง อะไรตั้งสายก่อนนะ
มือสวิงมือสวิง พี่น็อตข้างล่างก็มีแต่เป็นป่าหญ้าไมยราบนะข้างล่าง
ไปไปมือวิ่งมือวิ่งมือวิ่งตามตามตาม
ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว
ตายอมยอม มันยอมแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วปากกาดำหูย
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม เดี๋ยวเข้าพันไม่ราบนะเว้ยอย่าเข็นตัวปากกา อย่าเพิ่งฉีกเข้าปากอ่ะ อย่าเพิ่งฉีก
เออว่ะ
ไม่
เข้าปากอ่ะ
กระดำแดดดำละ
ฉีกหรอพี่ ปากกาดำนะครับตัวนี้
เพิ่งฉีกเข้าปากอ่ะ อย่าเพิ่งฉีกเข้าปากอ่ะ ผมจะปึ๊ดเลยดิ
ลุงทิ้งหัวนะมามาเร็วยอมแล้ว
ยังยังไม่ให้มันลอยให้มันลอยก่อนได้ไหมพี่น็อตให้มันสู้จนจนมันลอยก่อนได้ไหม
คิดอย่างนั้นแหละ
อืม
เอารูปไม่ใช่แล้ว
อืม
สาย
ประกรรมขึ้นตอนเที่ยงยี่สิบสามนาที
อืม
เฮ้ย
ใจเย็น
นี่แล้วต้องมายืนเฮ้ย
อะไรวะกินนะ
อะไรวะ
ปลากิน โอ้ยเดี๋ยวดูตัวเบ็ดเถอะนิดเดียวเองตัวเบ็ดอะ ปลาปวดหัวเลยอ้าวยอมแล้วเทพ
ๆเทพพี่เทพพี่เทพ
เฮ้ย อะไรยังวะ
เอาแล้วครับมาแล้ว ยังพี่ มาแล้วก็เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ อืม เฮ้ย
ปาก
ไม่ใหญ่หรอก
เต็มปากโอ้แม่งติดปากล่างนิดเดียวเอง
มา
นิดเดียววะ
นิดเดียว
ไหนดูเลยดิ
ดูดิ
เอาเอาไว้เอาไว้เป็นยังไงดูตัวเบ็ดกันป่ะ
เป็นไง
กินซูมเลย
กิน โอ้ยนิดเดียว
นี่ติดอยู่นิดเดียวเองครับ
ติดนิดเดียวเอง มาบรรยากาศ
เกี่ยวหนังปากข้างในด้วย เกี่ยวหนังปากข้างในด้วยดูดิ
อืม อืม
ดูเกี่ยวหนังปากข้างในด้วย
อืม
แล้วตัวเบ็ดดูดิ
ตัวเบ็ดนิดเดียว
โรเบิร์ตนิดเดียว
นี่ก็ ตัวแรก มาแล้วปากกาเรา
นี่นะ
สองโลกว่า
อืม
ได้ไหม
ได้อยู่ ก็
กินเวลากี่โมงอ่ะเที่ยงกว่า
เที่ยงยี่สิบสาม
นี่ดูอย่างสวยเลย
อืมนี่ครับปลา กับรำปีศาจแล้วก็มันปีศาจ
มัน
ก็เบ็ดเบอร์
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม ตามจริงเราก็ไม่ก็ไม่ได้อยากเอามาตกนะศูนย์จุดแล้วก็หมอตะกลับแล้วนะ แต่มากินก็โอ้งานหยาบเหมือนกัน
เดี๋ยวลองตัวใหม่ต่อไป
ครับผม
อะไร
เราจะตีทางไหน
ตีไปนี่
เบอร์ครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ
เก่งเก่งไหม
เก่งครับ เฮ้ยมันไม่วิ่งไงวะ
มันต้องวิ่งดีเย็นๆกาดำไม่นอนตอนเนี้ยอยู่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 
ตั้งคันตรง
เขาใจเย็นอยู่ให้
ว่าตีตรงไหน
ฮะๆผมจะตีไปตรงนั้นเลย
เห็นยังว่าตีตรงไหน เอ้า
อ้าวมือหวิงมือหวิง
ไม่ใช่กา
กาพี่กา
มามามาเดี๋ยวผมวิ่งให้เดี๋ยวผมวิ่งให้
เอาไม่ตีเหรอตีเลย
ร้อน
โอ้ยกว่าจะยอมอีกพักนึงอ่ะ
เฮ้ยสู้
ใจเย็นพี่เทพ
ใส่ทำไมมาหนึ่งอ่ะ
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นใจเย็นเดี๋ยวก็เคย แรกๆก็อย่างเงี้ยจะตื่นเต้นหน่อย
นี่เหมือนประหลอดเด็กอนุบาลยังไงไม่รู้
อุ้ยโอ้ยแดง ตีหัว
เอาเหรอพี่ผมขอโทษ
เราก็กำลังหันมาพอดีเลยเด้งมาตอนไหนวะ
เบอร์หนึ่งด้วยเดี๋ยวคันแข็งด้วยท่านผู้ชมเอาเลยพี่คิดพี่เทพจะได้ปลาไหม
นั่งรอตรงนี้
เป็นผมกระโดดน้ำรอเนี่ยพี่ต้น
หน้าตาครับ
ผมกระโดดน้ำ
คันโอ้ร้อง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 ทำไมร้องไปแล้วไม่เห็นร้องเลย
กดไอ้กด
ฮะ
ไอ้กด
ไอ้กดอุ้ยปรากฏไปพี่
กดเหลืองกดเหลืองกดเหลือง กดเหลืองมา
เบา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 เย็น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 
มาแล้วเอาสวนสวนสวนเออ
หวานเจี๊ยบ
อุ้ยยังใหญ่ ดูเว้ย
เฮ้ยเล็กกว่าตัวเมื่อคืน
เฮ้ยมันกินกลางวันพี่ต้น
พี่
เอ้าตัวเมื่อคืนใหญ่กว่า
อันนี้มันกินกลางวันไง
อ๋อ
สุดยอดเลยปรมาจารย์น่ะ
เออมันกินกลางวันเนี่ย
สอบถามสอบถาม
กลางวันอ่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
แก้วสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เหมือนเหมือนหลอกเด็กอะ เบ็ดเบอร์หนึ่งโอ้อีนุเบอร์หนึ่ง
ตกใจเลยเด็กแม่งร้องมาตกใจ
อยู่ไหม
อยู่ดิ อยู่ดิอย่างเงี้ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปดิเด้ง
โปปูไว้ไหนหน่อย
ลากอย่างเงี้ย หืม แต่มันก็สู้ดีอยู่นะ ฮะ รุด
รุดแล้ว เปิดกล้อง
สายสายออกซ้ายเลย
ซ้ายเลยออกซ้ายเลย
สูงมากสูงมากพี่หมดแล้ว
ปากกาว่ะผมว่า
ปากกาผมปากกาเหมือนกัน
เอ้ยไม่ใช่ผมว่าน่าจะเป็นปรากฏ
กดใช่ไหม
แล้วนี่ก็ต้องลงน้ำ
ปากกาพี่
หืม
ปากกา ปากกา
น่าจะตัวเล็ก
สองโลนี่แหละ ซ้ายขวาเนี่ยพี่เคของผมโอ้โหตรงไหนมันอยู่ตรงกลางกันอย่างนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายไม่ได้กับขวา
ยกเลย
อันนี้อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ต้องรอด
ฉันนี่มันเข้าไปอยู่เนี่ย เออนั่นแหละรอดไป ปากกาปากกาปากกา
ทิ้ง จับวางนู่นหน่อย
ปากกาใหญ่เห็นป่ะเนี่ย
เออใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก
เหลือคันนึง
โอ้โห
คันเขียวเขียวเขียว
เดี๋ยว
มาหมดแล้วมาหมดแล้ว
กดกด
ใครเบียร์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 
จับ
เบ็ดเบอร์อะไรอ่ะ
เอา เฮ้ยพี่คิงเข้ามาพี่เข้ามา
จะถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแม่เขาจะมาจะได้มา
เอ้า นี่มันเราไหม
มันเห็นมันเห็นผมมันเลยกลัว
มันอยู่ไหนวะ
ลงล่างแล้ว
มันมันเห็นปลากันจบเลย
มายก
พี่คิงก็ลงทุนเลยป่ะ เรียบร้อย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย อะไรพี่
เมื่อกี้มันเข้าแล้วนะเว้ย
มันเข้ามันเห็นมันก็นั่นนะดิ
เห็นตัวลิงป่ะ
ใช่ ต้องอยู่เฉย
โคกปุ๊บเออเรียบร้อย
นั่นแหละ
เดี๋ยวเคลียร์
ๆอู้ใหญ่กว่าเก่าอยู่แล้วพี่
ถ่ายไปคิงถ่ายเลยถ่ายไปคิงเลยเอาเลยพี่จงโชว์เลยพี่โชว์เลย
เอาเลยครับ
คิงโชว์เลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ มีความภูมิใจไหมครับกับปลาตัวนี้
โชว์เลยเออ
ช้อนปลานะครับ
ทำได้ทำอะไรมาหลายให้คิง
อันนี้เป็นปลาตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวแรกของผมเลยครับ
โอ้สุดยอด
ที่ผมได้ช้อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ผมได้มีส่วนร่วม
สุดยอดครับผม
กิโล
น่าจะสองไปปลายได้ผมว่า
เฮ้ยเกี่ยวปากล่างว่ะ
ได้ไหม
อุ้ยเกี่ยวใต้คาง
ปลาเฝ้าอ่ะ
เกี่ยวคางครับเกี่ยวคางเกี่ยวคางมันดูดผิดดูดผิด ไม่เข้าปากก็เจาะคางเข้าไป
มันอะไรครับเนี่ยมันอะไรครับเนี่ย มันปีศาจ
สุดยอดครับ
ไปเร็วเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว พี่น้องพี่น้องเร็ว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 
หมอ
อยู่ไหม บัตเตอร์ป่ะ
ถ่ายนี้ไป
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้โหลากเบรกออกขนาดนี้เหรอ
ใหญ่
ไม่สามนิ้วนะ
ยกนะ
ได้ได้
ได้
ได้เหรอ ได้ได้ได้
ติดแน่นปะล่ะ พี่โดนเออ
พี่
ฮะ อันไหน
เออมาตีไหมมันจะได้ได้อีกไงมันทัน
แกล้งผม แกล้งผม
ตัวนี้ต้องโดนนิดนึงไงจะกินหน่อยเนี่ย
เออนี่นี่แหละเขาเรียกของตะกับของแท้พี่เทพไม่ใช่ตัวสองนิ้ว
เฮ้ยพี่ได้ฝ่ามือมาแล้วนะไอ้ขิงพูดเรื่องไอ้ปลาหมอตะกับอยู่เนี่ย
โอ้ถึงว่ากดคืนนี้ว่า เงียบอีก
บิ๊กบิ๊กนี่ครับอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
อ้าวพี่เทพไอ้มันหมูชิ้นเล็กที่ตัดไปหมดแล้วล่ะ
นี่ไง
สวยกดสวย
เย็นครับใจเย็น หายไปไหนไม่รู้พี่เทพเอามาสองอันลูก
อะไรอ่ะ
หายผมอ่ะ
กดไง สวิงสวิงสวิง คิงมาพี่คิง
มาแล้วครับ
ไปใกล้เลยไปใกล้เลย
ยกเลย
มันกินเบ็ดเล็กเปล่า
ไงลงมาแล้ว
โอ้ย
กดแล้วกดใหญ่
พี่ต้น ไอ
ของแท้
้
เบ็ดมันหมานจริงๆเลยเบ็ดใครวะ
ด้วยโหลกว่า เยอะแล้วเนี่ย
เหยี่ยวเหม็นครับ
เยอะไป
เหยื่อหมิน
เหยี่ยวเหม็นครับ
เอาเรื่องว่าเหยื่อหมิน
มาแล้วเว้ยมันเริ่มมาแล้ว
เคลียร์มาเคลียร์มาปลดเอาเคลียร์มาปลด
เฮ้ย
มาช่าง
ไกลอยู่ไหนวะตัดสายทิ้งเฮ้ยอย่าอย่านะ
ตั้งคันตั้งคันอย่างเดียว
ตั้งคันไว้
ตั้งคันหมุนตั้งคันหมุน
นั่นแหละหมุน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 อย่าหยุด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 
ตั้งคัน
เออเออ
อย่าหยุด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 อยู่
กูหมุนอยู่ พี่คิงบอกกูหมุนอยู่
เอาเอาไฟไฟช่างภาพมาไฟช่างภาพมาใกล้
เออ เออ
นี่นี่สายอยู่นี่แล้วเนี่ย
อย่าล้วงคันไปดิ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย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 ลอยไปเลยว่ะ
เฮ้ย
เลยเบอร์เก้าเบอร์เก้าเมื่อกี้นี่เอง ฟาด
อีกแล้ว
เพื่อได้พี่คิงได้ตัวน้อยกว่าเขาเหรอ
เอา
อ้าวชิบหายแล้วพี่คิง
ที่ผายแล้วได้เยอะว่ะ
เออ
โอ้ย สองทีด้วยนะโอ้
เจ็บจี๊ดเลย
นี่ขาขามือเนี่ยเด้งขามือเลยนะ
เจ็บจี๊ดเลย
นะ
ไอ้ไอ้
ผมจับคันไง
สายโชคดีต้องเป็นศอกกันใช่ไหม
จับคันเนี่ยแล้วแม่งดึงดึงพัด
ตัวแม่งเจ้าของกินเดียว
นี่กำลังจะสลับคันไงที่ว่าคันมันทับกันอ่ะผมก็เลยจับยกขึ้นไง
โอ้ เฮ้ยสายเป็นสองเลยเหรอพี่
กดไปสามแล้วเป็นศอกอ่ะ
ดูดูทีมงานนี่โคตรดีใจเลย
ไอ้เหี้ยโดนหลอกเข้าทางนี่หว่าในเราเนี่ย
ว่าสายชิงสายชิงมันสอดดูดิ
ไอ้ตอนแรกเจ้าของเป็นคนไทย
โอ้นี่ยาวเป็นศอกกับสายชิงอ่ะ
เอากีมาจับนี่ไง
เต็มเต็ม
หาอะไรพี่
โอ้โห อะไรกันมาเนี่ย ต่อไปกันเนี่ย
เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่
แค่นี้เหรอ ก็วาดยาวๆอย่างนี้ปลาจะได้กระจาย
เป็นไงบ้าง
โอ้เอาเรื่องอยู่
ได้กี่ตัว
อุ้ยสามตัว แต่นอกนั้นคนอื่นหมด
ไหนบ้างพี่เด็ก
ฮะ
ปลาอะไรสีดำอ่ะ
ก็นั่นแหละปากกา ปากกาดำ ปลารวม
ภูมิใจไหม
ภูมิใจ ถึงจะไม่ถึงผมจะไม่ได้ปลาแต่ผมเห็นพี่ๆได้ปลาผมก็ภูมิใจ
เนี่ยยังถามไปคิงก็สู้ไหมเมื่อคืนตีสามอ่ะ
เกือบตีสี่ครับเมื่อคืนเนี่ย ปลากินจนต้องเก็บเบ็ดอะ
ดึงดึงให้มัน
ถ้าไม่เก็บเบ็ดอะปลาไม่ปลาไม่ยอมเลิกกินไม่เลิกอะ
เด้งดึงให้มันตึงๆ
โอ้เห็นแล้วเนี่ย